สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านน้ำนะครับพบกับผมครับฟิล์มรถไถซิ่งครับวันนี้อยู่กับ L สามหกศูนย์แปด L สี่ศูนย์หนึ่งแปด สามหกนี่ครับโดยเสียจอย สี่ศูนย์นี่ครับโดยเสียแก่นนะครับ อ่ะรถคือเก่าคนเก่าคนเดิมนะครับนะมาไถน้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมมีไทยพี่น้องเมืองนะครับ สามหกเสียจอยนะครับเสียจอย โอ้โหสุดตอยสุดตอย ลมดีวะครับพี่น้องมาเงาเด้อ เอ้าทางคุณเติมน้ำมันเคียงแล้วบัดนี้ แหมน้ำมันเคียงสี่สิบอ่ะ สี่สิบดีกรีรถสี่สิบ คนยี่สิบ น้ำมันเคียงสี่สิบ เอ็นทองขึ้นไป เอ็นทองขึ้นไป เอ็นทอง เพื่อนอ่ะเอ้ย อักเด้อ นาอยากเข้าวะผมว่า แม่นพี่น้องผมว่านาอยากเข้าได้นี่ แต่ว่าก็ ประกบกันนี่ดอกว่าแม่น ก็แม่นนาขึ้นอีกพอดี นาขึ้นอีกจังหน่อย นั่นซ้ำนี่ก็ ดีดีเติบแล้วครับพี่น้องผมว่า นี่สุดยอดแล้วล่ะเดี๋ยว เอาขึ้นกระแลนตัวจอด จอดพี่น้องจอด นี่แหละครับผู้ใดว่าผ่านไปยี่สิบสองไทยเขาเลิกนะครับ มีคนอยู่บ้านดีนะครับว่า ผ่านไปยี่สิบสองเขาเลิกนะครับ ผมว่านี่เลิกก็เลิกนี่ ใครก็อีแตกๆไถนะครับ ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ ผู้ใดว่าผ่านไปยี่สิบสองไถเขาเลิกนะครับ ผมว่าใครกว่าอีแตกๆไถอีก เพราะงั้นผมว่าอีแตกๆก็ดีเด้เพราะว่าใครกว่าอีแตกๆไถอีกคนละ ผ่านผ่านไปยี่สิบสองไถเขาบ่เลิก ทอด ผ่านไปยี่สิบสี่เอาอันนี้ก็แม่นอยู่ครับผ่านไปยี่สิบสองก็ผ่านไปยี่สิบสี่ มันต่างกันแค่สองนิ้วเองเห็นไหมพี่น้องว่า แต่ว่ามันก็ใครก็เอาอีแตกๆไถเอาอีก แล้วก็เลิกนี่มันอยู่กับการวางผานหรอกครับกับการตั้งผานไว้เท่าที่เหยียดออกเหยียดเก่าเท่าที่เหยียดแขนกลางออกหลายวันไหน ก็เท่ากับการวางผานของเฮานี่ล่ะ ต่อต่อ โอ้ต่อนะครับพี่น้องต่อ นี่ครับพี่น้องต่อต่อ ต่อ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  ต่อนะครับต่อ ไปน้ำกันสองขั้น เสียจอยนะครับเสียจอย รับพิงก็ว่าอยากกดนะครับมันนั่นเหยียดออกเหยียดแขนกลางออกหลายแล้วล่ะแต่ว่าขี้ข้านเหยียดออกอีกมัน มันดิยกต่ำโพดเลยว่าเหยียดออกอีกก็ซ้ำนี่แหละก็ไถได้อยู่หรอก แก้วแล้วล่ะ สุดยอด สี่ศูนย์หนึ่งแปด ผานนาอย่าเข้าโพด เอ้ย ก็น่ะ ลมเละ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 สุดยอด อันนี้นี่พ่วงดีครับนะครับพี่น้อง อันนี้อันนี้พ่วงโคตรดีเลยนะ พ่วงอัดลาดเลยนะ ลมเละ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  สามหกคันนี้ได้ สิบ ปีเดือนธันวานะครับ คันนี้นี่ สี่ศูนย์คันนี้ได้ห้าปีเดือนไหนผมไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ๆผมว่าห้าปีแล้วล่ะ มันเป๋ครับพี่น้อง กิน โอ้ย บ่แดดเด้ พี่น้องแต่ว่าหังเอาแดดบ่ออกดอกหังเอา ลมบ่มี พาพี่น้องเมืองสี่ศูนย์กับสามหกนะครับ ไอ้หุบ สามหกนี่ดอกยางหนาว่ามีเนาะ ไง เออขี้ฝุ่น ง่ายง่ายง่าย ฝุ่น เป็นตะดักสี่ศูนย์แพ้แว่พุ่น รถหลายนะครับปีนี้รถหลาย หลายเลยล่ะ โอ้ยไปโฟกัสคันใด โฟกัสสี่สิบนี่แหละ ผมว่าพานหน้าเขาเลิกเด้บอกเอาขึ้นก็บ่เอาขึ้น แต่ว่าพอดี พอน่ะ พานหน้าจะว่าสิติดโคกหรอกพานหน้าบ่ทันได้ฮอดไสแหมพอน่ะ เฮ้ย ไปใกล้แล้วแล้วไปซอยกันแล้วเร็ว เออโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ